สวัสดีค่ะ พบกับร้านนวดแผนไทยภูริตาค่ะ เป็นการนวดไล่เส้นจากฝ่ามือถึงหัวไหล่แขนค่ะ ค่อยๆใช้นิ้วโป้งไล่เส้น ขึ้นบน ลงล่างและจากล่างขึ้นบนค่ะ จะรู้สึกถึงเส้น การนวดของหมอนวดที่ดีจะต้องมีจังหวะในการนวดนะคะ ไม่มีการปล่อยมือของลูกค้า สามารถที่จะใช้ฝ่ามือได้นะคะ ฝ่ามือนี้ก็จะช่วยไม่ให้ลูกค้าเจ็บมาก มีการวนปลายนิ้ว ดึงยืดเส้นหัวไหล่ค่ะ เป็นการยืดเส้นหัวไหล่นะคะอันนี้ ยืด ท้องแขนนะคะ ช่วงนี้จะได้ท่านี้จะได้ท่าท้องแขนมาก